ไหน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  ตรงไหนตรงไหน อือหือ โอ้โหสะออนเลยเก็บเองสะออนเองนะครับ ถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งฝักอาจจะไม่สวยเพราะว่า อ่ามันมันมันโดนพื้นนะครับผม
ความตรงมันจะไม่ได้เพราะว่ามันจะงอ
ใช่ มันจะงอ อืมความสุขของ คนชอบปลูกนะครับ ก็คือตอนที่เราได้เก็บถั่วฝักยาวแบบนี้เมนูเย็นคิดได้เลยนะครับผมว่า ตำถั่ว ดียามเย็นนะครับวันนี้ก็ครบรอบ เราปลูกประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับตอนนั้น
วันเสาร์เช้าวันเสาร์
ปลูกวันเสาร์เจ็ดหกสี่สิบสอง หกอาทิตย์นะครับผมสี่สิบสองวันวันนี้นะครับผม โอ้โหถั่วฝักยาวของเรานะครับผม พร้อมเก็บผลผลิตแล้วนะครับผม ชุดที่หนึ่งใช่ไหมครับที่เราเก็บนี่ เป็นชุดที่หนึ่งก็คือเกิดจากทางด้าน พื้นดินเลยนะครับผมเขาจะเกิดพื้นดินขึ้นมาประมาณ ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับก็คือเป็นชุดที่หนึ่งนะครับผม นี่ก็คือ
พอ
ผลผลิตของเรา
รักษาปลอดภัย
มันเป็นแบบนี้แหละครับ หนอนกับ ฝักเยอะอันไหนจะหมดก่อนกัน แบ่งปันกันกินครับผม
อันนี้โดนกัดเลยหายไปอุ้ยนี่โดนกัดหายไป
อะไรกัดอ่ะ
ไม่รู้สิคะตั๊กแตนหรือเปล่า
โอ้โห ไม่เป็นไร กินได้อยู่โอ้โหยาวมากตัวฝักยาวนะครับยาวสมชื่อไหม
ยาวสมชื่อยาวมาก ยาวมากยาวมาก
เก็บอย่างฟินๆเก็บอย่างฟินๆโอ้
ยาวมาก <laughs> การันตีความยาว
เก็บอีกเก็บอีกยังไม่เยอะเลย เก็บอย่างฟินๆนะครับชุดแรกนะครับผม เลิกงามยามดีวันนี้วันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่เท่าไหร่ครับวันเสาร์ที่ห้า
ห้ากรกฎาคม
ห้ากรกฎาคมสองห้าหกสิบแปดนะครับผมปลูกถั่วฝักยาวเริ่มจากหย่อนลงดินนะครับผมหกอาทิตย์นะครับผม เจ็ดหกสี่สิบสองวัน พอดีนะครับผมแต่จริงๆ ตามสถิติที่เก็บมาคือสี่สิบห้าวันได้เก็บผลผลิตนะครับแต่รอบนี้เราสี่สิบสองวัน ได้เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้ว โอ้
โอ้โดนโดนแทะ
โดนแทะเก็บเองสะออนเองวางไว้ก่อนครับวางไว้พื้นก่อนก็ได้ครับ
นี่มาวาง
ตรงที่เป็นหญ้า
นี่นี่มาเก็บตรงนี้ค่ะเยอะมากเนี่ย
ไหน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  ตรงไหนตรงไหน
นี่ค่ะ
อือหือ
เยอะมาก
โอ้โหสะออนเลยเก็บเองสะออนเองนะครับ ถั่วฝักยาวชุดที่หนึ่งฝักอาจจะไม่สวยเพราะว่า
โดนดิน
อ่ามันมันมันโดนพื้นนะครับผม
ความตรงมันจะไม่ได้เพราะว่ามันจะงอ
ใช่ มันจะงอ ความสุขของคนชอบปลูกนะครับ ก็คือตอนที่เราได้เก็บถั่วฝักยาวแบบนี้เมนูเย็นคิดได้เลยนะครับผมว่า ตำถั่ว
ผักสะแงะต้องเข้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บอีกก็ได้ อันไหนอวบๆเก็บอนุอวบไปก่อนครับ เก็บอนุอวบอวบไปก่อนพอได้กินสด
ฝั่งนี้ ยาวมาก นี่นี่ดูฝั่งนี้ยาวมากเลย
โอ้ จริงๆผักฝักฝักชุดเนี้ยมันจะยาวฝักที่อยู่ด้านข้างแบบนี้ เพราะว่าอ่า
อันนี้ดูแบบ
ยาวพันกันแบบนั้นมันมันช็อตกัน มันจะเป็นหนอนเป็นทำไมไม่รู้เวลามันแตะกันนะ มาครับมาครับมาชมบรรยากาศการเก็บถั่วฝักยาวเราจะ เก็บด้านนอกก่อนนะครับตอนนี้ เวลาเก็บเราก็จะเก็บแบบไหนครับเก็บแบบหมุนๆแบบนี้นะครับ
ค่อยๆหมุนค่ะ
เพื่อไม่ให้ดอกของเขาเสียหายแบบนี้อ่า
นี่ต้องเหลือไว้อยู่
อ่ามันก็จะออกต่อๆกัน
ไม่ให้หัก
นี่
จะเป็น เป็น
ไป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  ผักนี้ไม่พอเก็บอ่ะ
อ๋อ
อืม
ค่อยใจเย็นๆนะ
อืม มามามาครับ ใครมาลุงมาลุงจะมาเก็บด้วยแล้ว มีคนมาแล้ว เก็บเก็บเพิ่งเก็บฝั่งไหนจะเก็บฝั่งข้างนอกก่อนเหลือไว้ฝั่งนั้น
โอ้ยเก็บไว้ให้ลุงดู
เหลือ เออ
ไปเก็บฝั่งนู้นกัน
เออเออเออ
นี่นี่ดู
เออ ยาวเอเลดอาลาด
โอ้โห นี่เอาฝั่งนี้ก่อน
ถั่วฝักยาวของเรานี่อายุ อายุเท่าไหร่
สี่สิบสองวัน
สี่สิบสองวัน สี่สิบสองวันนะครับถั่วฝักยาว
จะบอกว่าเราเก็บเล่นๆตอนนี้ถ้าเราเอาไปตำรวมกันจะได้ฝักใหญ่มากแล้วอะ
ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าแถว
เก็บไม่ถูกอัน
ห้าแถวแถวละ หน้าหลังสองต้น
เรานับเมล็ดได้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ ห้าแถวก็ซ้ายขวาหน้าหลัง สิบด้านไง สิบด้านนะครับโอ้โห
วันนั้นเราปลูกเมล็ดเราไม่ได้นับนี่โดน
อืม
เจาะ นี่
อืม เหลือข้างใน
อันนี้แค่ห้าฝัก ห้าฝัก
อ๋อ
น้อยมาก
เดี๋ยวจะเพิ่งเก็บฝั่งนั้นไปเก็บข้างในป่ะ อือดูตรงนี้ดิครับ
เราไม่เก็บเล่นๆนะเนี่ย
เก็บเล่นๆ
ไม่เก็บเล่นๆนะเนี่ย
วางไว้นี่ก่อนวะ
นี่ ถั่วฝักยาวยาว
โอ้โห
ทั้งยาวทั้งใหญ่ แต่ว่าจะเปื้อนดินเพราะว่าติดดินมาก
เป็น
อลังการ สร้าง
สุดยอดโอเค ตอนนี้ก็เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็ลุงกับป้ามาเก็บด้วยก็เลยไม่ได้เก็บต่อนะครับก็แบ่งไปทานกันแล้วนะครับผมมาเรามานับดูว่าเราจะได้กี่ฝักวันนี้ครับ อึ๊บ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 
สอง
บรรยากาศ
สี่สิบห้า สิบหก
ยามเย็นนะครับเสียงกบเสียงเขียด เรามารอเขานับก่อนว่าเขาได้ กี่ฝักนะครับวันนี้ถั่วฝักยาว
สิบ สิบเอ็ด สอง สาม ห้าสามสิบหกฝักไม่นับของลุงกับป้านะคะโอ้โห เป็นโจมไม่ใช่เหรอเป็น
ของลุงกับป้านี่จะเท่าไหร่
ของลุงกับป้าก็น่าจะประมาณยี่สิบ ก็จะประมาณห้าสิบฝัก
ห้าสิบฝักนะครับผม
ห้าสิบฝักค่ะ
ขายฝักละ ขายฝักละบาทบ่ตอนนั้นนะ
<laughs> ไม่ถึงสี่เราขายสิบสองฝักยี่สิบบาทไหมสิบสองถึงสิบสี่ฝักยี่สิบบาทเพราะว่าเราดูตามความยาวนะคะ
อืม เออ อือเป็นตะกรอบ
นี่ นู
ปลอดภัยไร้เคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่ามีหนอนด้วย
่ เลิศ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  นี่รอบแรกนะแต่ก่อนเราจะได้เก็บแค่ครั้งละฝักก่อน
นิดเดียวเออมันนิดเดียว
อันนี้คือมาแบบเราปลูกให้มันถี่ขึ้นแล้วเราดูแลเขาดีขึ้นมันก็เลยแบบ
จะสังเกตได้ว่า ฝั่งที่ไม่โดนแสงเนี่ยมันจะฝักน้อยได้อย่างชัดเจนครับ
ใช่ฝั่ง
ฝั่งตะวันออกคือดกอยู่ตะวันออกคือฝั่งนู้นด้วยฝั่ง
ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตก
ทิศใต้ กับฝั่งตะวันตกนะครับแล้วฝั่งนี้เห็นไหมมันมันมันจะน้อย
ฝั่งนี้มันจะไม่โดนแดดเต็มที่
แล้วก็ตรงกลางเห็นไหมมันจะบางๆไอ้ถ้าไม่มีตรงกลางนี้มานั่งจิบกาแฟได้เลยนะ
เว้ย มันก็
แต่ก็ช่วยได้หลายฝักเออ โอ้โห
ใส่ตะกร้าดูความยาวเข้าตะกร้าไม่ได้
ดู
โค้งลงไปเลย
แปลงถั่วฝักยาวของเรานะครับ
นี่
นี่
นอนลงไปในตะกร้าเรียบร้อย
โอ้ข้างในเก็บหมดแล้วเหรอพวกนั้นนะ
ล็อตแรก เก็บแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็มาเก็บใหม่ยังไม่โตมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเก็บใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมข้างในก่อนนะครับ
ถ้าเราถ้าเขาจะผักอ่ะเท่านั้นแหละแต่เราจะตำ
นี่คือ แต่เราจะตำนะครับเน้นตำ เดินก็ยากนะครับ คิดว่าทำประตูใหญ่แล้ว ดูสิครับข้างใน มันเป็นทั้งสองด้านนะครับผมไม่ใช่เป็นด้านเดียวนะครับ ปลูกผักบนคันนาคันนาทองคำถั่วฝักยาววันนี้เรามาเก็บผลผลิตนะครับได้หนึ่งกำมืออย่างใหญ่เลย นี่นี่
ห้าสิบเท่าไหร่นะห้าสิบหก
ห้าสิบหกนี่อาทิตย์หน้านะจะเยอะเลยครับนี่
ไม่ใช่อ๋อห้าสิบหกเพราะว่าอยู่นี่สามสิบหกไหม
อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า รอดูเลยนะครับผมผลผลิตอาทิตย์หน้าของเราโอ้โห ดูสิครับฝักเล็กๆเต็มเลยครับผมวันนี้ก็เก็บไปได้ ห้าสิบกว่าฝักอึ๊บ อึ๊บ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 เนื่องจากเราไม่ได้ฉีดสารเคมีอะไรนะครับถั่วฝักยาวก็คือห้ามให้เขา ชนกันนะครับเดี๋ยวเขาจะช็อตกันนะครับเราต้อง จับกลางออกแบบนี้นะครับผม จับกลางออกแบบนี้ ถ้าเขาไขว้กันนะครับถ้าเขาไขว้กันเขาก็จะเป็นแผลนะครับผมถั่วฝักยาว ไม่รู้เป็นอะไร เขาชอบอยู่คนเดียวนะครับถึงแม้จะออกเป็นคู่แต่ก็พยายามให้ให้เขาแยกออกจากกันนะครับ นี่ถั่วฝักยาวของเรา ชุดแรกเก็บไปเรียบร้อยได้ประมาณ เท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบหกค่ะ
รวมหมดอ่ะของป้าด้วย
ห้าสิบหก เพราะอยู่กับเราสามสิบ
อือ อืมอืมเนี่ยชุดนี้จะสะออนมากนะชุดชุดด้าน ด้านชุดที่สองอาทิตย์หน้าใช่ไหมตอน
ตรงกลาง ไม่ถึงอาทิตย์หน้าแล้ว
ตอนเราหว่านก้านะ
อันนี้แหละ
อืม
ไม่ถึงอาทิตย์หน้าหรอกพุธพฤหัสนี่แหละ
เอาเหรอ นี่ทำยังไงทีนี้
เก็บขายแล้ว
อืมไปฝาก ประชารัฐขายเลยครับ
อืม
ถั่วฝักยาวของเรา มีที่นั่งให้ด้วย
แต่มะคันไฟเริ่มขึ้นแล้วอะ
หืม
มะคันไฟเริ่มขึ้น
นี่โอ้โหมาดูภาพโดยรวมนะครับนี่คือแปลง ถั่วฝักยาวของเรา อายุเจ็ด หก สี่สิบสองวันเสาร์หกอาทิตย์นะครับผมสี่สิบสองวัน ถั่วฝักยาวเริ่มเก็บผลผลิตนะครับผม เริ่มเก็บผลผลิตนะครับสี่สิบสอง สี่สิบสามวันโอ้โห สะออนเด้ ปลูกเองสะออนเองนะครับเก็บถั่วฝักยาววันนี้ ดูสิครับข้างบนก็มีนะครับมันจะเป็นเขาเรียกอะไรจุดไคลแม็กซ์บ่ จุดสวยงามที่สุดก็คือ ระหว่างด้านข้างกับด้านบนนะครับด้านล่างไม่เท่าไหร่ มันจะด้านข้างก็คือมันจะ หนาแบบว่าเป็นฝักหย่อนลงมาเยอะมากกับ ที่แน่ๆคือด้านบนนะครับเขาจะเป็นฝักหย่อนฝักลงมาเต็มพื้นที่ข้างบนเลยครับผม นี่นะครับผม ค้างถั่วฝักยาววัตถุประสงค์ของเราก็คือ ทำให้เขาหย่อนฝักลงมาจากด้านบนเยอะๆแบบนี้นะครับผม นี่นี่แปลงถั่วฝักยาว ปลูกถั่วฝักยาวกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรด้วยนะครับ ไปเราไปดูนี่นี่ถั่วฝักยาวที่เราเก็บกันเมื่อกี้ อึ๊บนี่ ฝักสวยฝักใหญ่ฝักยาวมากๆเลยนะ โอ้โห ดู ความยาวนี้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนได้เลยนะครับผมถั่วฝักยาวคันนาทองคำของเรานะครับผม ถั่วฝักยาววันนี้ เก็บเป็นที่เรียบร้อยฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรนะครับเดี๋ยวจะพามาชมกันเก็บผลผลิตด้านข้างและด้านบน ให้ชมเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วว่าเขาจะสวยขนาดไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม